พ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้เฮาก็มาฮอดเฮือนแล้วยาย เงิงเฮาก็มาจัดการหน่อไม้อีน้อย
สบายดีป่าลุง
สบายดีพี่น้อง
แล้วว่าอะไรอีก
นี่ก็ไม่ต้องกิน
โอ้ยพ่อกระเสียงเห็นมักหญ้าอ้ายสิมาอีปีให้ป้าลุงเบิ่งแล้ว
สิแกงหน่อไม้แรงเลยพี่น้อง
แกงหน่อไม้รอบแรงรอบเด้อพี่น้องถ้ากินนำกันเด้อกินมันสิหอมไปหา ผู้ใดทำงานชีเด้อๆเนาะหมุดจอมาโลดเด้อหมุดจอมากินแกงหน่อไม้นำกันกับสาวซุยสาวซุยสิแกงเผื่อดอกพวกนี้ลายบ่ลายนี่ แกงใส่เฮ็ดหนึ่งเมี่ยนในตู้เย็นนะเนาะแซ่บตอนนี้ยาย เงิงเขากำลังจัดเตรียมเพิ่นข้างหมอลูกทึนๆอยู่ได้กินไว้อีกแล้วเนาะ
ไปอาบน้ำไปเฉย
น้องดาว มานั่งทั้งพี่ดูลูกสบายดีป่าลุงมึงดู สวยๆงามๆเออเพิ่นกาเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
สบายดีป้าลุง
ขาด
เพิ่นเออ
ขาดยากสั่งสอน
ขาดความอดอบอุ่นมันบุยไผสั่งไผซ้อนเนาะคำอยู่ตามลำพังมีแต่เด็กน้อย
อยู่ไปน้ำใต้กลางบ้านฮะแหละพี่น้อง
ผู้ใดสิมาซ้อนมันบ่แม่นนั่นลูกเต้าเขาเจ้ามาอยู่น้ำซาวซุยนี่ซาวซุยก็ซ้อนเพิ่นแล้วก็เพิ่นก็บ่เคยเข้ากล้องเพิ่นก็อายแน่คือกันกับซาวซุยทำอิฐนั่นแหละซาวซุยก็เข้าใจอยู่น้องดาวก็ดีซาวซุยก็อายกล้องคือกันได้พี่น้องเอ้ยแบบเป็นเขินๆก็จังว่าเข้ากล้องก็บ่กล้าเว้าเว้าตื้อยๆคลิปทำอิฐของซาวซุยทุกคนก็สิเคยเห็นอยู่ดอกเนาะคำว่าสบายดีอั่นพี่น้องก็สบายดีพี่น้องว่าค่อยๆแต่เดี๋ยวนี้เฮาก็สิ้นแล้วเนาะแบบว่าสิ้นกับเขากล้องเขาอันนี้นะเนาะมันก็ ใครแน่หั้นนะแบบตะกี้คนติดตามกะบ่ทันหลายก็เลยเดี๋ยวนี้มีผู้ติดตามหลายจนมาฮอดคุมื้อแล้วก็ที่กะกล้าแน่น้องอีเฮาเพิ่นไปล้างผักกะแยงพี่น้องเพิ่นนี่ไผบ่บอกบ่แต่งก็ไปเอง
ล่างล่างก็จะแย่งกับพี่หรอก
ล้างผักกะแยงก็เจียวโอ้ย
ล่างเบิดน้ำก่อน
ไปไปอาบน้ำ
ไปอาบน้ำไปพอดีอาบน้ำขึ้นมาไปแล้วก็แกงหน่อไม้ต่อพอดีต้มสุกยังเงื้องเลือกยังก็ยายเดี๋ยวนี้
เรียกนอนหางมันก็บอก
ห้อยมันขำเนาะกระปุกกระบั้มเลยเด้พี่น้องแต่สิพอแกงอีดอกมาเด้อหมุดจอมากินน้ำซาซุยแกงหอมหมุนหวนใช้ผักขะแยงนี่หอมจะได้นี่ถ้าเบิ่งหมดแกงนะพ่อแม่พี่น้อง นี่แม่น้องเต้กำลังสิแกง
มีอยู่ใส่บ่ใส่บ่ได้
เมื่อนี้แม่น้องเต้ก็
เออส่งมัน
มาหลอกพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะเพราะว่านา
ส่งเรียนเฮาเด้อมาใส่เด้อใส่เป็นไปนี่นะส่งนักเรียนนะนะ
มันบ่แม่นแพ่ส่งนักเรียนเป็น
อันนี้ไม่ผู้บน
กำลังเคี้ยวพี่น้องเคี้ยวถุง
ส่งแพทย์ตัดพนักงานซะ
ตอนนี้กำลังใส่เนาะ
ส่งห้ามัน
ไปหากับแม่น้องเต้มาคำนี่แหละพี่น้องแม่น้องเต้ก็เริ่มมาโซชิมืออีกทีหนึ่งแกงหน่อไม้ตอนนี้เพิ่นกำลังสิ
เอาเฮ็ดลงนะพี่น้อง
ไอเฮ็ดลง ตีนแม่ก็หยำกึดๆเขาว่าเจ้ากระซิบมันก่อนน่ะตีนมันตีนหน่อยมัน
เขาบอกอย่างบุมันยังมันเหยียดดังเลยยังไง
นี่นะ
เยี่ยมเลย
กินกับปลาแซลมอนเลยนะ มันเหยียดดังเลย
วาซาบิ เออลืมซื้อมาให้ป้าผูกฮะ
เนี่ย
วาซาบิเราได้
กำลังเริ่มแล้ว
ไข่กินข่อยก็บอกย่างให้กินข่อยยังกิน
กำลังเริ่มเคี้ยวงาม
นัว
น้ำตาลพี่น้องน้ำตาล
เฮาเฮาบ่เน้นเฮาบ่เน้นเป็นนัวเนาะ
นี่น้ำตาล
เป็นน้ำตาล
กินหวานหลายก็บ่ดีเป็นเบาหวานเด้อเพราะว่า เป็นนัวพี่น้องใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายเออ
เป็นนัว ก็ก็บ่ถึงขั้นว่าหลายปานใดเนาะพี่น้องพอประมาณ
แม่น้องเต้เพิ่นบ่มักแป้งนัวปานใด
บ่แซ่บตื่มใหม่ แม่น้องเต้แพ้แป้งนัวเนาะพี่น้องถ้า กินหยังแป้งนัวหลายหน่อยหนึ่งสิรู้อาการโลดเนาะหน้าไข้ตาบวมเนาะพี่น้องเมื่อยลอยลงโลดกินแป้งนัวบ่ได้
นี่เรากำลังสิใส่ปลาแดก
แต่ต้องสูตรเนาะพี่น้อง ใส่ปลาแดกสุกนำ
กล้องก็มืดมืด อดเบิ่งอดชมนำกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมืดส่ำใดก็ดี
ใส่แนวตองเด้
เอาตัวนี้ใส่ก็ได้นี่
เพิ่นพิสูจน์ปลาแดก
ใส่เอาพิสูจน์นำบ่เลย
พิสูจน์ปลาแดกคือการดม
ใส่มาสองสูตร
ดังแม่ อันแม่น้องอาเต้นี่ดังดีเลยพี่
ตัวนี้เหม็น
ไม่พ่อให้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 
น้องเอ้ย บ้านไผหนูหลายมาแม่น้องแม่อาเต้ไปหาหนูเด้อพี่น้อง
เอาตอนปลาขาวอ่ะเด้ตอนปลาขาว เอาตอนมันนะจ๊ะ เออ
ปลาแดกมื้อนี้มาในสามสูตรเนาะพี่น้อง
มันเย็นก็มันเย็น
อืม
กินตัวได้ก็คือสิแซ่บใส่เบิดทุกอย่าง
เอาหน้ามันใส่แล้วเขามีแต่น้ำ
แต่สบายใจไหม
ฮะ
มีแต่คนปลาแดกลงเนาะพี่น้อง
เด้นะบางอย่างอยู่
บ่เข้มซะละบ่เนาะ
ดาวไว้ดาว อันนั้นนั่นคือไปโค้งไปเอาน้ำให้มาทำได้ไหม น้ำโบเย็นโฮเสือได้พวกใหญ่ได้ไปเอามาไป
บักคำใหญ่บ่
เออทั้งพ่อทั้งลูกก็นั่นแหละ เอาพวกน้ำเผาเผาอยู่กันสองคนน่ะ
นี่นะน้ำหัวเชื้อนี่พอเลย
น้ำโฮเสือหูอยู่เขาไปเอาก็ได้
นี่ นั่นได้โคมนะ เนี่ยโคมนั่น
ล้างใส่ปลาแดก
หนึ่งหนึ่งเขาไม่แล้ว
น่ะก็ได้ไปลูก
เย็นมันเย็นมันเย็นแล้ว
อ่าพี่น้องตอนนี้ก็ใส่ปลาแดกถ้าเบิ่งตอนปรุงเนาะกับตอนกินพี่น้องบาดนี้ก็ใส่ไปที่เรียบร้อยแล้วแต่ตักปรุงพี่น้องมาถ้าเบิ่งนำกันเพิ่นสิแซ่บส่ำใดสุกเรียบร้อยปรุงไปที่เรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องอือคือมาเป็นตาแซ่บแท้แม่นพี่น้อง คนตะตวดตะตวดตะตวด ป้าโธ่แห่งเป็นตาแซ่บบ่เนี่ยพี่น้อง
แซ่บแน่นอนพี่น้องเอ้ยบ่มีคำว่าเป็นตาแซ่บ
อืม เด้อแกงหน่อไม้ตอนเด็กมาเด้อพี่น้องหมดจองมาหมดจองมาผู้ใดสิกินน่ะ
ตักมือไว้กินอัน
กำลังอันตักพี่น้อง
เช้า
ว้าตอนเฮ็ดเผิง มันก็เป็นตาแซ่บเนาะ ปาดโถ คือมาเป็นตาแซ่บแท้พี่น้อง
ได้บ่ได้กินถือว่าพลาดนะพี่น้องมื้อนี้
แจ่วกบ เบิ่งแน่พ่อแม่พี่น้องอืมเป็นตาแซ่บหลายหลายพี่น้องเอ้ยมาเด้อมากินนำกันเด้อแกงหน่อไม้ยามค่ำ
คอน่ะต้านต้านทางหลังนะ
มีผักเกษตรพร้อมอีก
ต้านทางหลังนะเอ้ย มาอ้วกค่ะ
ตอนนี้กำลังกินพ่อแม่พี่น้องหึห้าปอยาก
ไปกินช่วยไม่กินช่วย
คือกี่ให้พุ อ้วกค่ะนี่พี่น้อง
เป็นตาแซ่บบ่ลีพี่น้องเอ้ย
ผักเกษตรมีแต่ยอดใหญ่ๆมาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ
วันนี้พี่น้อง
สบายดีพี่น้องมาเด้อกินข้าวนำกันเด้อ
สบายดีพี่น้องเขาแกงมาใหม่เด้อ
แล้วสบายดีแล้ว
ให้สบายดีอ่ะ
อืม
ให้บดีจอนเอาเดินน้ำหมาย
สบายดีอีกเทื่อนึง
อืม
เป็นระบบ
ต้องกิน
สบายดีเองลูก
สบายดีป้าลุง
อืม
ถึงนั่นเลยว่านั่นน่ะโอ้ เมื่อจะได้แป้งฟันใหม่เลยพี่น้อง
เมื่อนี้มีนายแบบมากินน้ำพี่น้อง ทั้งสูงทั้งใหญ่พอน้องอาเต้
ตึงรอตึงงาน
ครบทุกอย่างพี่น้องอยู่ในพอน้องอาเต้
ตึงใหญ่ตึงยาว
ขาวก็อยู่หัน
อืม
แบบนี้หน่อยบอกกินข้าวบ่
พี่ไปใส่มือ เบิ่งได้อระวังวีโทรศัพท์ด้วยฮะ ใหญ่ค่ะคุณลุง มันก็อ้วนใหญ่ค่ะ
อืม
งามฮะ
น้ำสวม
อยู่อยู่หนองอาของงาม
ยังไรเติมมืออื่นแบ่งไปกินกับเขาเลยยำหมูสับเลย
อืม ทำไมที่ขาวยำกำยำมันเสาแสบนะ
อืม
เย็น
อืมเขาห่อนนี่แหละ
เขาช่วยได้
เขาห่อนแกงเย็นอืม
แกงมันเย็นอืม แซ่บนะ มันแซ่บแกงใหม่ยำ
อืม
แกงใหม่ยำมันแซ่บ
มันอ่อน
อืม
คือมาหาแต่ในครัวค่ะ
อืม
เพราะอ่ะสุดหน้าเขาทางนี้ค่ะ
นะ
ฮอดกดหน้าหน่อยค่ะ
ไม่ได้ใช่จริงเนาะ
อืม แล้วมันทำก่อนทำค่ะนี่ก็ได้ห้าสองสามก่อนนะ หานำปอกไปนำมันเลยค่ะ
ไม่พักขะแยงเนาะห้อยแซ่บถึงกว่านี้นะเนาะ
อืม พักนอก
ต้ม อืม
พักพักนอกบ่
พักขะแยง
พักหนอกก็กินกันแล้ว
อืมพักหนอกกับกินกับกับแซ่บคือกัน
ใบบัวบก
แก่ซ้ำในอยู่
อืม ตำบักหุ่งพอแล้วมากมากเลย
ยอดใหญ่นะจุ่ม
อืม
มันเลิกกินนะ
ก็เริ่มคิดในอย่าง
มันลายอ่ะ
โอ้ยเอาไปพัดไฟแดงแสบกระโดด
แม่นความ
อีโผแล้วหมักพัดผักกระเฉดไฟแดง
มันก็ไปปลูกครับ
มันบอกเป็นในหนองนะไปติดมันน่ะโบราณไปปลากินเบิด
มันก็งามอยู่แต่อายจะเห็นแหละ
อืม
นายยอง
งามอยู่
นี่แหละ
โบราณไม่เรียนนะ
มันไปด้วยเนาะ
ครับเอาไปหลายอยู่
มันเป็นรถไฟตัวลูกนะ
เฮาไปคือเดี๋ยวนึงตอนเฮาอยู่น้ำเจ้าปะ
เอาไปปล่อยใหม่ไอ้ มันตายดับแต่แห้ง ดูดน้ำปล่อยใหม่เลยเนาะ
เล่นแมว
หนึ่งนะ
อืม
นะ งานใหญ่ๆอ้วอ้วยำแต่ปุกแต่ปุก
ถ้าเพิ่นมักกินใบมัน
มากินลำมัน กินอ่างพี่น้องไปจะกะ
อืม
ให้พี่น้องน้ำลายแตกนั่นนะพี่น้อง นี่นะพี่น้อง กัดเข้าไป
อืม เป็นตาแซ่บแรงพี่น้องเพิ่นกิน
<laughs> นั่นยังเลย กัดไม่หรอ
แซ่บบ่บุ๋มเฮ็ดเผิง
ยังไม่ได้กินสักนักจะอยู่สวยได้เลย
มันหมดแล้วสิ
จนหมด
บ่ใจน่ะมักแท้เฮ็ดเผิงน่ะ
ตามสวยไปลองได้เปิดบ่
เราสิได้ยินอยู่บ่กัน
มันก็กึ
อืม
ได้ยินเบิดแฮ่งก็แจ้ง
อืม อืม
เฮ็ดเผิงเขากำหายากก็ได้เขาเจ้า
ถ้ามาให้เปิดหมักเบิดจำเจียว จำเจียวอันข้างหน้ามันจะ
มื้อตอนแลงอะที่น่ะแม่ซุมเฮาไปมันหักได้บ่หลายเนาะพอดีถ้วยหนึ่ง
อืม
มีแต่เฮ็ดเผิงดอกจูมก็เลยบ่ได้แบ่งมาให้ซุเจ้า เฮ็ดเผิงเฮาก็
นี่แต่ลูกดกลูกโดดนะ
เด่นได้นี่ได้ถ้วยตัวแล้วถ้วยตัวซุเจ้าตักนี่กินตอนแลงคาบหนึ่งพอดีหมด
กินแล้วกล่องอ่ะ
อืม
นะวง
มาบ่อีพอมาบ่
แล้วเมื่ออยากหนาวเอา
แกงหน่อไม้ แซ่บปานนี้น่ะแซ่บกว่านี้บ่แม่นแกงหน่อไม้ ไม่เอาแล้ว
อืม
แกงหน่อไม้นี่มัน
เบิดแสบแล้วนี่
เอ้ย
มันก็เบิดกันนะ
ก็ทำน้องไม่
อ๋อบ่แม่นแบบ
มาที่หล่อนะ
จบไลฟ์เนาะพ่อแม่พี่น้องมานี่ก็ขอปิดคลิปลงส่ำนี้เนาะ
มันกบแล้วมันบ่มันแซ่บ
กินหลายจนพ่อแม่พี่น้องเสียน้ำลายแตกนำพ้อกันคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องไปแล้วเด้อสบายดีพี่น้อง
หอมบ่เลยกบ เนี่ย